ครับผมวันนี้เรามาพบกับปาล์มแมดไซแอมนะครับ และ
นิวยอร์กแมดไซแอมครับ
ครับผมวันนี้เราจะมาสอนวิธีการวิ่งกันครับผม วิ่งอย่างไรถึงวิ่งเร็ว และวิ่งยังไง มันยากหรือเปล่า มันยากหรือไม่ ไม่รู้ครับ เดี๋ยวเราจะมีคนมาแนะนำครับ ตามไปชมกันครับ ครับผมนี่ครับ น้องคนนี้ครับ น้องโต้งครับ ที่จะมาแนะนำวิธีการวิ่งที่ดีครับ ให้เราดูตามมาชมชมกันครับแหม
ครับผม สุดยอดเลย
วิธีการวิ่งที่ถูกต้องนะครับ อันดับแรกทำตัวตรงครับ ไม่เอาตัวพุ่งไปข้างหน้าครับ เหมือนเราวิ่งปกติครับผม ครับผม
Y'all better wake up, you think we don't see y'all drifting?
นี่ครับ วิธีการวิ่งที่ถูกต้องครับ
Sleeping on the job and forgetting your position. Sit straight and listen, what you are missing. I cook up a batch hot straight out the kitchen.
วันนี้ครับ ขอบคุณน้องโต้งแมสไซแอมมากครับ ที่มาวิ่งสอนการวิ่งให้พวกเราดูครับผม
No indecision, I spit right heavy as a fist fight.
วันนี้ ขอบคุณมากครับ น้องโต้งครับ
No gloves and no mask, no pain and no slack.
ครับ
No way to look back, nobody to say I can't make my own path. 'Cause the way that y'all act, I wanna break something.